หมดยังหมดยังวะ
เตรียมเตรียมเตรียมเก็บไม้ก่อน
เตรียมแล้วเตรียมเตรียมถือวุฒถือวุฒถือวุฒ
ริปเปอร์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 หยุดหยุดโฟกัสโฟกัสไฟโฟกัสไฟทุกคนโฟกัสไฟ
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
ใจเย็นๆนะใจเย็นนะไปเล่น
เพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนโดนปืนอ่ะ โดนนะโดน
ระวังปืน
ไม่ตายนะไม่ตายนะ โฟกัสปืนด้วยโฟกัสปืนด้วย
ปืนระวังคุณทัก
ไปพี่
ตาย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 
กลับไปโหลฝั่งนี้กลับไปฝั่งนี้กลับไปเพื่อนกลับไปเพื่อนกลับไปเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
เร็วชักนานจังวะ
อ่าโอ้โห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 บัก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 
ผมว่าแปลกครับ
โอ้ยกูโดนยิง
ชูกิตตี้อยู่ชูกิตตี้อยู่ชูกิตตี้แล้วชูกิตตี้
เพิ่งชุบเพิ่งชุบไป
แล้ว
ดีดิโอ้ยไม่ผมชุบตอน
ชุบอีอยู่ชุบอีอยู่ชุบอีอยู่
ตายตาย ตายไม่ตายตาย
เดี๋ยวพี่ชุบอีแล้วเดี๋ยว
อ๋อโอเคทันละ ก็เป็นครั้งแรก
สามหน่อยสามหน่อยฮัลโหล
ตาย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 
สวย ไม่ต้องเล่น
ได้แล้วพี่ลูเซีย ขอโทษ
ตรงนี้ตรงนี้ซ้ำคนนึงซ้ำคนนึง ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาปืนเขาหน่อยดิ
มาคิปเปอร์ก่อนมาเล่นกับเพื่อน
เลยพี่
โอ้ย
ช่วยหมุนดูหน่อยช่วยหมุนดูหน่อย
ชุบอยู่ปะชุบอยู่ปะ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนด้วยริปเปอร์
ชุบเลยนะเว้ยไม่ต้องกลัว
ชุบเลยชุบเลยไม่ต้องกลัวปืนอยู่ โอ้ยเฮียโดนเขายิงซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย สวย
พี่พี่ระวังนะพี่
ใจเย็นใจเย็น
เออเออ
หลังหลังหลังพี่คิตตี้พี่คิตตี้พี่คิตตี้
โอ้ยช่วยด้วย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เอาเดียวเดียวเดียวดิ
เพื่อนหน่อย
เอาหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย ตายยัง ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปตายตาย
ตายแล้วตายแล้ว
จะฟิวหน่อยลูกบุญไปไหนกันสวย
เฮ้ยเปลี่ยนมีดเลยฮัลโหลริปเปอร์เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไหวแล้วไหวแล้วเปลี่ยนมีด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  เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
สวยสวยสวย ไปกันดีๆครับ
มีดยัดมีดยัดมีดยัด
สวยสวยสองคนมา
ชุบเขาชุบคนเดียวคนเดียวคนเดียวสวย
ไปไปทีละคน
อีกหนึ่ง ทีละคนฮัลโหล
ทีละคน
เอาก็ปล่อยแล้วนี่ไง เอา
ปอบผมเลยพี่ปอบ
ไปไปมาไหนจ้าสุดหล่อสุดหล่อไปไหนเอ่ย
อันนี้อันนี้กลุ่มไหน
สุดหล่อให้จิ้มก่อนเร็ว
เอ้ยก่อน
โอเค
ข่าวมาว่าพาเด็กในแก๊งไป
ใช่ใช่ กินหมูกระทะ
นี่ติดกล้องอยู่ไหมเนี่ย
ติดติดอยู่ทำไมอ่ะ
บินไหมน่ะ
โอ้ชายชะกันสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับเจ๊ผมซื้อเด็กครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ไม่ได้กิน
ทำไมลดความอ้วนเหรอ
ใช่ ไม่เมื่อวานเห็นแบบเป็นยังไงเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นลูกวันเหนื่อยๆไงก็อยากให้ ให้น้องแบบเพิ่มแรงจูงใจหน่อย
เมื่อการซื้อเด็กเอ็นอะนะ
ผู้ชายก็อย่างนี้แน่แต่แต่พี่ไม่ได้ทำนะพี่แค่แบบไปเลี้ยงน้องเฉยๆไงเมื่อวานหนูไปไหนมา
เอวเอว
หนูไปดื่มมาเหรอ
ใช่
สั่งยังเนี่ย
ยัง
กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มาก
โห
แต่
มันอร่อย มันอร่อยขนาดนั้นเลยหรือว่ายังไง
อร่อย
บรรยากาศพาไปด้วยแหละใช่ไหม
ใช่
อ๋อที่บอกไปวันเกิดเพื่อนปะ
ใช่
อืม
ทำไมคิดถึงเหรอ
ก็คิดถึงอยู่
ไปเล่นกระโหลกแดงกับเพื่อนปะ
จะไปเติมเกาะอยู่เนี่ยตอนแรกตอนแรกรถคันนั้นมันบังนะ ไปเติมของก่อน
A few moments later.
ไงกันนะ
พี่ไอ้งานบ้านนี่มัน
ธนาคารธนาคารทุกคนธนาคารฝากกดไลค์กันด้วยครับคนดูฝากกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวประมาณสี่ทุ่ม หลัง airdrop สี่ทุ่มครึ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมเติมกาชาครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวบวกมีดกันเออวันนี้เดี๋ยวเราบวกมีดกันไว้ทุกคนเดี๋ยวเติมกาชาเสร็จบวกมีดต่อเลยคิ้วๆหล่อๆน่ารัก เคปะ เคปะ
ไอเดียวลองปั๊ม
มาเดี๋ยวผมพาลงไปดูว่างัดธนาคารนะครับทุกคน งัดเพื่อ นี่คนงัดครับ เดี๋ยวถามก่อนนะว่ามันได้อะไรบ้าง ฮัลโหลครับคุณชาร์ก
เหมือนได้ยินเสียงวอมานะ
คุณชาร์ก
ข้างนอกนะเล่นข้างนอกนะเล่นข้างนอกนะไม่ต้องลงไปเล่นข้างล่างนะ
งัดธนาคารมันได้อะไรบ้างอ่ะได้เป็นตังค์เหรอ
ตังสองแสนแล้วก็เพชรเพชรแล้วก็ทอง
จริงจากใจ
อ๋ออ๋ออ๋อระเบิด
โอ้โห อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ถือว่าไม่เห็นแล้วกันนะพี่
เขาไม่รู้ตัวนั่นน่ะเขาไม่รู้ตัว
เขารู้ตัวน่ะ
ก็เพราะว่าไม่รู้ไง
ชวนเล่นอ่ะ
เอาใหม่เอาอี
ก็เพราะว่าไม่รู้ไง
เรื่องเซียวกรอบให้กูที่หนึ่งตัวห้าแปดศูนย์ตีกูเลือกกรอบหมดเนี่ย
รู้จักมึงที่ไหน
โอ้ยเหี้ยอ้วน
วอโซนไม่ใช่ไม่ใช่สตอรี่ไม่ใช่สตอรี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ย เฮ้ย ไอ้สัส เห็นเหรอวะ
ไปดิสองสอง
แล้วมันนิ่งอ่อยนี่ว่ะนี่มันอ่อยเหยื่อ เฮ้ย ฮัลโหลหนูแดงทำไมนี่
เม็ดหมันไส้ไง
มึงบอกมันเลิกพูดดิ
มาก่อน
หนูอีอ้าวเห็นเหรอ
เออมีตาหลัง
โอ้ย
ซื้อของดีตัวก่อน โอ้โหเฮีย ทำไมเป็นสีฟ้าวะ
ขอไปเผือกที่แลนด์แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยทำไมกางเกงในมันมันเป็นลายเนี้ย
เดี๋ยววิ่งมาที่แลนด์อยู่
เฮ้ยปกติกางเกงในมันต้องสีดำไม่ใช่เหรอวะ ปกติมันต้องสีดำไม่ใช่เหรอวะทำไมเป็นสีฟ้าวะแล้วแบบมีลายติดตรงจีตรงจีมีด้วยอ่ะเหี้ยมันจะน่ารักไปแล้วหนูอีกูไปถามเขาเดี๋ยวเขาหาว่ากูหื่นอีกถามว่าทำไมเกงในลายนั้นอ่ะเหี้ยเดี๋ยวเขาหาว่ากูหื่น ไม่เอาเดี๋ยวไม่ถามเนี่ยเยอะอยากถามว่าทำไมมันเป็นลายนั้นวะปกติผมเห็นใครก็สีดำนะเว้ย ของลูกผมก็ดำ <laughs> เออไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่ากางเกงในอะสีดำ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดกูถามกูโดนอ่ะสบายตัวไหม
สบาย สบายตัว ทำไมมีอะไร
ไม่ก็เห็นอาบน้ำมานี่มาไงอาบน้ำนอน
อุ้ย
จกก็ได้ตอนหนีตำรวจอะ
มันใช้อะไรจกปะได้ยืนจกเลย
ไม่ไม่
ยืนจกได้เลยพี่
หนูไปจกเลย
จกได้พี่จกได้เลย
เอ้ยดิวดิวดิวน้องน้องน้องมานี่หน่อยเดี๋ยวพี่พี่มีเรื่องจะถามนิดนึงคือน้องอ่ะ เคยเห็นผู้หญิงอาบน้ำไหม เวลาเขาอาบในแลนในอะไรเงี้ยเคยไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาดีๆต้องมีบ้างแหละ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เคย
ตั้งแต่เล่น FiveM มาเนี่ยนะไม่เคยเห็นเลยเหรอแบบผู้หญิงอาบน้ำ
ก็มีมีผ่านตาบ้าง
อ่ะแล้วพี่ขอถามหน่อยกางเกงในสีอะไร
ไม่รู้
ผมเคยเห็นลายโดเรมอน
มีมันมีใช่ไหม
มันมีมันมีลายโดเรมอน
มีมีเคยบอกอยู่
จอดที่ไหนแล้วก็ได้ไม่ใช่เหรอที่ประชุม
แค่ผ่านผ่านตาพี่
ไม่ได้อยู่
โอเคโอเค
เสียง
โอ้โห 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 หายสงหายสงสัยหายสงสัยและหายสงสัยเลย โอ้โห
เอมอนไง
โอ้โห รถจะล้มนะเพิ่งเดี๋ยวหนีรถจะล้มนะเฮ้ย
ดิววางเนินแล้วน้องอุ้ยเหี้ยเต็มเลย
รถก่อนได้กูยังไม่ลง
หน่อยเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไปเยอะจัด
จงถ่วงไว้ก่อนเด้อ
เอาตีกันเองอีกเอา
เพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราใส่
เพื่อนเพื่อนเลย
ไม่มา
รถรถจะเล่น
ใคร
ใครนั่งมาสองอ่ะใครนั่งมาสองลงมาช่วยเพื่อนเลยฮัลโหลใครนั่งมาสองลงมาช่วยเพื่อนเลย
ใจเย็นๆนะใจเย็น
ดีกว่ามั้งไม่ดีเยอะ
เจ้อยู่ไหนเอ้ยรถเต็มน้อง
หลัง
เจ้ ไปไหนอะ
ไม่ต้องทำเหี้ยแล้วโอ้โหเหี้ย กังนำซอมบี้สัตว์
โดนยิง
เดี๋ยวให้แสน
อีมีเดียกับโยดีมันจะให้กูไปเป็นเด็กเอ็นไอ้สัตว์
อ๋อ ยี่ขี้บอกไม่หายสัตว์
เอาไอ้ไว้รถอยู่ไหนอ่ะ
เจียบอกว่ามันจะให้กูกับมึงเป็นเด็กเอ็นมันเป็นพ่อเรา
หากันเข้าแก๊งนางรัดอ่ะ
เข้าแก๊งกันเลย
ไม่เอาไม่มีคนซื้อกูหรอกเอาจริง มาที่รัก
เสร็จแล้ว
รีวิวอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
A few moments later.
ไปคิงตาไปคิงตาเหรอคิงตาคิงตา
นี่ผมเข้าช้า
ควยรถ
ฮะ
ไปกินหมูกระทะ
ไม่ใช่พวกเรานั่นน่ะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวเราบอกว่าเราคุยกันเองเนาะบอกว่าเราด่ากันอยู่โอเค
เพื่อนเนื้อแกงตัวเอง
คนนักเลงอ่ะหนูนักเลงยังอ่ะโอ้นักเลงเกิน เฮ้ยมีคนจบอยู่มีคนจบอยู่
ที่ไหนคิงตาเหรอ
ไปไปเอาเร็วเลยแทงเลย
พูดหน่อยแกงอะไรพี่ โลโลโล
สีฟ้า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 
ฟ้า
ไม้ตาม
ไหวไหว
เล่นเลยเล่นเลย
สีฟ้าคือเรียวบอยเหรอเสียงเหมือนเนาะ
รู้เข้าไปหายนะ
เยอะเยอะเยอะ
ไปเลยเลย
มาคิงสตาร์หน่อยมาคิงสตาร์
เสร็จแล้วไปแล้วพี่
ไม้เล่นเลย เหลือผู้หญิงเหลือผู้หญิง
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาซ้ำหัวเลยซ้ำหัวเลย
เดี๋ยวอีกไม่ภาพผมเห็นอ้าวดูปุ๊บ
เยี่ยมีปืนแม่งดีจัดเห็นปะ
เดีย
ใครรู้ตัวว่าไม่ไม่ชุบแล้วไม่
ชูเอเฮียโล
จำชื่อเพื่อนไม่ได้ปรับนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จำไม่ได้ไอ้เหี้ยนิ้วกูไปกดเอ็นไม่ถึง
นิ้วสั้นแน่นิ้วสั้นแน่
มาเรียก
อะไรแย่กดอันอื่นอยู่สัส
ฮะ
โอ้
หมื่น
พี่พี่ดีเน่พี่ดีโน่นิ้วสั้น
ทำได้ไหมพี่
ตบเลยยัน
ว่าว่าว่า
เพื่อผู้หญิงที่ไหนเขาจะเขาจะจีบด้วยการให้ข้าวผัดปู
เอ้าทำกับข้าวกินไงน้อง
คือไม่
แม่ถือบ้านสีเรือน
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
แม่บ้านแม่เรือน
เขาบอกว่ามีคนตักของให้แต่แม่งเป็นใครไม่รู้
ไอ้ไอ้ดาไอ้ดาเองต้องเองต้องรองเท้าใน
มือ
พี่เธอก็มาอยู่มาปะ
เหนื่อยทุกคนเขายืนอ่อยผมวะ
คนใหม่ๆอยู่ก็พออ่ะให้คนใหม่ๆจำ
เดี๋ยวกอดอีกก็โดนแทงอีกอ่ะเอาไงดีวะ กอดก็แทงกอดแต่ก็แทงโอ้ หัวรุนแรงชิบหาย ฮะ เนี่ยมันน่ารักอย่างเงี้ยเห็นไหม